Kicks e-POWER คันนี้นะคะ ยังคงจัดเต็มมาให้เหมือนเดิมเลยค่ะ ในรุ่นใหม่เนี้ยเราพัฒนาขึ้นนะคะ เป็นการสั่นเบาๆที่พวงมาลัยค่ะ เพื่อให้แรงกว่าเดิม อัตราเร่งดีกว่าเดิม แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันมากบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ราคาไม่ถึงล้าน สวัสดีค่ะ พบกับสายป่านอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยสายป่านอยู่ที่นิสสันมหานครสุวินทวงศ์ค่ะ วันนี้นะคะสายป่านจะพาไปดูรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นาน ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าโดยไม่ต้องใช้ไฟจากภายนอกค่ะ ซึ่งจะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจาก New Nissan Kicks e-Power นั่นเอง ซึ่งรุ่นที่สายป่านจะพาไปดูในวันนี้นะคะ เป็นรุ่น Autech ค่ะ เป็นตัวท็อปของ Nissan Kicks เลย มีความสวยแล้วก็โดดเด่นไม่แพ้รุ่นไหนเลยค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลยค่ะ Nissan Kicks e-Power โฉมใหม่ของเรานั่นเอง สวยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนใหม่แล้วก็น่าสนใจบ้าง เริ่มจากอย่างแรกเลยค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ มีขนาดใหญ่สีดำอันนี้ออกแบบมาใหม่เลยนะคะ พร้อมโลโก้ Autech ค่ะ จะได้รู้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Autech นะคะ ต่อมานะคะเป็นสเกิร์ตด้านล่างค่ะ เป็นสีเงินเมทัลลิกนะคะ มีความสปอร์ตแล้วก็ดูสวยตัดกับสีตัวรถมากๆเลยค่ะ ส่วนไฟด้านหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ก็ยังคงเป็น LED เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับรุ่น Autech นี้นะคะ ถัดมานะคะ เป็นล้ออัลลอยสีดำดีไซน์ใหม่นะคะ ขนาด 17 นิ้วก็คือดูดีไซน์เนี่ยสวยมากเข้ากับตัวรถแล้วก็สีรถสุดๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นกระจกมองข้างสีเงินนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED ค่ะ และเรายังมีกล้อง 360 องศานะคะ เพิ่มความปลอดภัยในขณะขับขี่ด้วยค่ะ นี่ด้านล่างเราก็มีโลโก้ e-power ให้อีกด้วย ถัดมานะคะ เป็นราวหลังคาสีเงิน นี่ก็คือเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ส่วนหลังคาของเรานะคะ เป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินของตัวรถค่ะ ดูแบบว่าดูเท่สปอร์ตไม่เหมือนใครเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาเลย และนี่นะคะก็เป็นด้านหลังของ Nissan Kicks ของเรานะคะ ซึ่งออกแบบใหม่โฉมใหม่ดูใหญ่แล้วก็สวยงามมากกว่าเดิมค่ะ แต่ที่เห็นได้ชัดนะคะที่สวยมากๆเลยก็คือเป็นสปอยเลอร์หลังนะคะ ซึ่งตัวเก่าแบบเก่าเนี่ยไม่มีเลย แต่พิเศษเฉพาะเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยจองหรือว่ารับรถภายในเดือนนี้เนี่ยเราแถมสปอยเลอร์หลังไปให้ด้วยเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นไฟก็คือเป็น LED เหมือนเดิมเลย พร้อมนี่เรามีคาดท้ายมาให้ด้วยถึงโลโก้นิสสันเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีโลโก้มาให้อีกด้วยก็คือเป็น Kicks บวก Autech ก็คือมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยรู้เลยว่า Autech แน่นอน แล้วเราก็ยังมีสเกิร์ตหลังมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีเงินสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อเลยค่ะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ค่ะและนี่ก็คือภายในของ Nissan Kicks e-Power นะคะ ดูสวยแล้วก็หรูหรามากๆเลยใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราเห็นก็คือเบาะค่ะ เป็นเบาะหนังสี two-tone เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเบาะเขาเนี่ยสะท้อนความร้อนได้ด้วยค่ะ ขับตอนกลางวันก็คือไม่ร้อนเลย แต่ว่าไม่ได้มีแค่เบาะนะคะที่เป็นหนัง ยังมีแผงคอนโซลด้านหน้า พวงมาลัยแล้วก็แผงข้างประตูเนี่ยก็เป็นหนังพร้อมเดินด้ายสีน้ำเงินเพิ่มความสวยงามอีกด้วยค่ะต่อมานะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขนาด 8 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และก็ Apple CarPlay ได้ค่ะ ซึ่งในรุ่นเก่านะคะ เราไม่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้ และก็ยังเชื่อมต่อ Nissan Connect ได้ด้วยอีกค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นหน้าจอเรือนไมล์แสดงผลนะคะ เป็นแบบอนาล็อกและก็ดิจิตอลขนาด 7 นิ้วค่ะ พวงมาลัยนะคะ ก็ยังเป็นพวงมาลัย multifunction เหมือนเดิมค่ะ แต่ก็มีสี two-tone ดำน้ำเงินเป็นหนังนะคะ พร้อมก้านตัดเนี่ยทำให้เราดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเวลาขับรถหลังพวงมาลัยเราก็ดูเท่มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะคอนโซลกลางของเราตกแต่งใหม่เป็นสีดำ piano black ค่ะ ที่เห็นได้ชัดแล้วก็ดูโดดเด่นมากๆเลยคือเกียร์นะคะ เกียร์เนี่ยเราเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ1 step ค่ะ ก็คือสามารถกดแล้วก็ดึงลงได้เลย ซึ่งแบบเก่านะคะ เป็นแบบ2 step มันต้องแบบกดแล้วก็ดึงแล้วก็ดัน ซึ่งแบบนี้มันจะสะดวกมากกว่า แล้วก็ยังมีปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีออโต้โฮมีเบรกมือไฟฟ้า มีที่เก็บของตรงนี้นะคะ เราสามารถวางโทรศัพท์ได้เลยนี่ มี USB 1 ช่องค่ะ แล้วก็ power outlet 1 ช่องนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นที่วางแก้วค่ะ ออกแบบใหม่แบบ2 step นะคะ ถ้าเกิดเรามีเครื่องดื่มแบบเย็นหรือว่าแก้วยาวเนี่ยเราก็สามารถพับตรงนี้แล้วก็วางได้เลยค่ะ หรือว่าเราเป็นเครื่องดื่มแบบแก้วแบบสั้นแล้วก็เปิดตรงนี้แล้วก็วางซึ่งสะดวกในการใช้งานมากๆเลยค่ะและนี่นะคะที่วางแขนค่ะ เปิดออกมาก็สามารถใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นหนังเดินด้ายด้วยสีน้ำเงินค่ะ สวยงามมากๆ และที่ชอบมากๆเลยค่ะ ก็คือไฟส่องสว่างตรงพื้นนะคะ ก็คือไฟ ambient light นั่นเองดูหรูมากๆเหมือนรถสปอร์ตเลยค่ะ พร้อมกับไฟ welcome light นะคะโลโก้ Kicks ไฟแบบนี้นะคะ มีเฉพาะแค่รุ่น Autech เท่านั้นค่ะสำหรับด้านหลังค่ะก็ดูกว้างมากๆเลย สามารถนั่งได้สูงสุดถึง 3 คนเลยค่ะ พร้อมจุดยึดเบาะเด็กนะคะ ISOFIX ถึง 2 ที่เลยค่ะ พร้อมกับ USB อีก 2 อันด้วยค่ะ ไม่ต้องมาแย่งชาร์จกับคนด้านหน้า ส่วนไฟ ambient light นะคะ ด้านหลังเราก็ยังมีให้เหมือนเดิม เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถทั้งคันเลยค่ะสำหรับเทคโนโลยีความปลอดภัยของ Nissan Kicks e-Power คันนี้นะคะ ยังคงจัดเต็มมาให้เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีตรวจจับวัตถุด้านหลังขณะถอย เตือนจุดอับสายตา มีกล้องมองภาพรอบทิศทางมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีช่วยเตือนก่อนการชนด้านหน้าค่ะ พร้อมเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ และเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ และเทคโนโลยีเตือนเมื่อรถออกนอกเส้นทางค่ะ ซึ่งในตัวเก่านะคะ จะเป็นเสียงเตือนค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยตกใจ แต่ในรุ่นใหม่เนี่ยเราพัฒนาขึ้นนะคะ เป็นการสั่นเบาๆที่พวงมาลัยค่ะ เพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยรู้ตัวและก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ เราดูในส่วนของภายนอกภายในกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของระบบ Nissan e-Power กันค่ะ ในส่วนระบบ e-Power ของ Nissan Kicks คันนี้นะคะ เป็น Generation ที่ 2 แล้วค่ะ มีการปรับปรุงและพัฒนาเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ มีการพัฒนาให้มีน้ำหนักเบามากกว่าเดิม ซึ่งให้อัตราเร่งที่ดีกว่าเดิมด้วยค่ะ และก็ยังประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วย จากเดิมนะคะ อัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ 23.6 กิโลเมตรต่อลิตร แต่ในรุ่นใหม่นี้เนี่ยประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยค่ะ เรียกได้ว่าแรงกว่าเดิม อัตราเร่งดีกว่าเดิม แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมอีกด้วยเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แต่ยังเป็นกังวลนิสสันเนี่ยขยายเวลารับประกันรถยนต์จาก 3 ปีเป็น 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และก็มีการรับประกันระบบ e-power นะคะ 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน และก็รับประกันแบตเตอรี่นะคะ ยาวนานไปถึง 10 ปีเลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีบริการฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง พร้อมฟรีค่าแรงเช็คระยะถึง 10 ครั้งด้วยค่ะ และพิเศษสำหรับลูกค้านะคะ ที่จองแล้วก็รับรถภายในเดือนนี้ค่ะ รับฟรีแพ็กเกจ Safe Safe เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง 10 ครั้งใน 5 ปีไปเลยค่ะ บอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็สปอร์ตประหยัดน้ำมันขนาดนี้ไม่คลิกไม่ได้แล้วค่ะ สำหรับราคาเจ้า Nissan Kicks e-Power รุ่น Autech คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 949,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มมาก ๆสำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ราคาไม่ถึงล้านขนาดนี้ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ เราจัดดอกเบี้ยสุดพิเศษให้เลยค่ะ 1.79%พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งและของแถมอีกมากมายจัดเต็มแน่นอนสำหรับใครที่อยากมาชมรถคันจริงแล้วก็ทดลองขับนะคะ สามารถมาได้เลยค่ะที่โชว์รูมนิสสันมหานครสุวินทวงศ์ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลย แล้วก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมมาเนี่ย ก็สามารถสอบถามมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปหน้าเนี่ยสายป่านจะพาไปชมรถรุ่นไหนอีกก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ